ขอเงินไม่เคยได้ ขอโชคไม่เคยมี วันนี้ดวงดีมีวิธีมาขอให้สมหวังนะคะ อยากงานปังเงินปังต้องมามูทั่วไทยไปกับดวงดีนะคะ วันนี้เราจะพามามูท้าวเวสสุวรรณวัดเทพลีลาริมคลองแสนแสบ หก ราศีดวงดี จะมีโชคจากองค์พ่อ ทั้งงานและเงินบอกเลยว่ามาแน่ ราศีธนู ราศีมังกร ราศีมิถุน ราศีพิจิก ราศีกุม และราศีกรกฎท้าวเวสสุวรรณที่นี่จะมีทั้งหมด สี่ องค์นะคะ สามารถมาขอพรขอโชคขอลาภได้แบบจอสระอึ้งจึ้งไปเลย ตรงนี้มีตู้เติมบุญขอพรกับท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ อย่างแรกที่ควรจะเตรียมมากราบไหว้นะคะ คือสิ่งของสีแดง กุหลาบสีแดง เก้า ดอก ธูปแดง เก้า ดอก เทียนแดง สอง เล่ม น้ำแดง หนึ่ง ขวด หรือสิ่งของที่อยากนำมาถวายเองก็เป็นพวกผลไม้หรือน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นความหอมๆหวานๆนะคะ เพราะว่าองค์ท้าวเวสเนี่ยชอบมากเลย ทางวัดมีพวงมาลัยแห้งดอกไม้แห้งธูปเทียนน้ำแดงจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใส่ชุดสีแดงมาเลย ท่านจะได้เห็นเราเป็นคนแรก ต่อไปนะคะ ตั้งจิตให้มั่น มาด้วยความศรัทธาพกความมั่นใจมาแบบเต็มร้อยไปเลยนะคะ ตั้งสติดีๆก่อนจะขอนะคะ ทีนี้ทำตามเลย ขอทีละอย่างแล้วจะปังมาก ขอแค่เรื่องเดียวนะคะ พอได้แล้วเนี่ยค่อยกลับมาไหว้ใหม่นะคะ แล้วค่อยขอใหม่ได้อีกนะ ตรงด้านนี้นะคะ จะมีเซียมซียักษ์ ถ้าได้เลขมาแล้วก็นำเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลยนะคะ มูให้ดีมูให้ปังอยากสมหวังต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดเทพลีลานะคะ